สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบว่ากองทัพหงสาวดีได้เดินทัพมาเพื่อต่อตีกับทัพของกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรทรงยกกองทัพของพระองค์มารับทัพข้าศึกและได้พบกับทัพของกรุงหงสาวดีซึ่งมีพระอุปราชมังกยอชวาเป็นแม่ทัพที่บ้านหนองสาหร่าย ในขณะที่แม่ทัพหน้าที่สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้ให้ไปยังกำลังข้าศึกได้แตกพ่ายหนีมาอย่างไม่เป็นกระบวนไพร่พลของหงสาวดีก็ดาหน้าเข้ามาเต็มท้องทุ่ง
ขอเทพยดาทั้งปวง ที่มีพระเมตตาให้ข้ามาเกิดในประยูรมหาเศวตฉัตร จักให้ต่อตีพ้นการเป็นทาสของแผ่นดินอื่น จัดได้บำรุงราษฎรและพระศาสนา ใหญ่จึงมิช่วยให้ทางสว่างแก่ข้า
พวกเรา ตีมัน
สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสก็ขับพระคชาธานเข้าโจมแทงช้างมารีพลไล่เข้าต่อสู้ไพร่พลหงสาวดีตายเกลื่อนกลาดช้างม้าฝ่ายหงสาวดีได้กลิ่นน้ำมันพระคชาธานของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็หกหันตลบปะทะกันเป็นอลหม่านบังเกิดเป็นฝุ่นตลบมืดเป็นหมอกมัวไปมิได้เห็นประจักษ์ เมื่อครั้นพระองค์ทอดพระเนตรไปรอบๆก็หาได้เห็นรีพลของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาไม่แต่ตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายหงสาวดี
ต่อตีกับมันอย่าให้มันหนีไปได้ ฆ่ามัน เจ้าพี่มังกยอชวา ยายจึงยืนช้างอยู่ที่นั่นแล้ว ข้าว่า เรามากระทำยุทธหัตถีกันเถิด เพื่อจะได้เป็นเกียรติแห่งแผ่นดินสืบต่อไปไงเล่า
พระมหาอุปราชมังกยอชวาสดับคำของสมเด็จพระนเรศวรก็บังเกิดความละอายพระทัยมีขัตติยราชมานะก็บายพระคชาธานออกมารับเจ้าพระยาชัยยานุภาพช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเห็นข้าศึกก็ตรงเข้าหามิทันยังก็เสียทีพลายพัตกอได้ล่างแบกรุนมาพระมหาอุปราชมังกยอชวาจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงาสมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระมาลารับพระแสงของเงามิได้ต้องพระองค์เจ้าพระยาชัยยานุภาพสลัดได้ล่างแบบถนัดพลายพัทกอเพลี่ยงเบนไปสมเด็จพระนเรศวรได้ทีจึงได้ทรงจ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่ายต้องพระอังสาเบื้องขวาของพระอุปราชมังกยอชวาตลอดลงมาพระวรกายซบลงกับคอช้างสิ้นพระชนในเพลาเดียวกันนั้น
ฟันลงไปทีเดียวถึงขาดสะพายแหลกฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคืนจากยุทธหัตถี
เกิดเป็นคนใดโดนเยี่ยงดาบถูกแช่งสาบกดขี่ปี้ปนยอมกล้าแกล่งกลายเป็นจอมพลเป็นจอมพลจักรพรรดิเกลียงไกล